สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ผมอีกแล้วครับ นายต้นกล้านะครับ วันนี้มีวัวงามมาให้พี่น้องรับชมอีกแล้วครับนะครับ เกรดดีพรีเมียมทุกตัวนะครับ นายต้นกล้าขายนะครับ ดีคือดีนะครับ พรีเมียมคือพรีเมียมนะครับ คำว่าพรีเมียมของผมเนี่ยไม่ได้ใส่แบบเรื่อยเปื่อยครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับเป็นวัวสาวนะครับ ท้องแรกครับพี่น้องครับ สาวท้องแรกนะครับ มีใบผสมนะครับ ผสมเจ้า KF31 นะครับพี่น้องครับ ท้อง 5 เดือนนะครับ มีใบผสมพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นวัวเครื่องโบดกกหางใหญ่ดีครับพี่น้องครับ ลักษณะดีนะครับ กกหางใหญ่ดี ล่ำบึกครับพี่น้องครับ โอ้โห สีเด่นมากๆนะครับ ตัวนี้ สังเกตดูจิ๋มเขาหดเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้สูงสัก 140 นะครับ 40 บวกครับพี่น้องครับ ดูขาหลังใหญ่ดีครับพี่น้องครับ กล้ามเนื้อดี ลำตัวยาวนะครับ กล้ามเนื้อลึกดีนะครับ สีจัดจ้านดีครับพี่น้องครับ ดูขุมตาโบดนะครับพี่น้องครับ ใบหูโบดนะครับ เครื่องโบด ขาไม่เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ ขาบ่โบดนะครับ แต่ว่ากล้ามขานี่สุดยอด ยกให้เขานะครับพี่น้องครับ ผสมเจ้านะครับ KF31 นะครับ มีใบมีหลอดพร้อมนะครับ ลูกสาวออกมานะครับ พี่น้องสามารถจด F1 ได้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับ วัวตัวนี้นะครับ อายุ 2 ปีนะครับ ผสมครั้งที่ 1 นะครับ แสดงว่าผสมครั้งเดียวติดนะครับ ผสมวันที่ 4 นะครับ กุมภา 63 กำหนดคลอดนะครับ วันที่ 19 19 อิหยังครับนี่ พฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับ 63 นะครับพี่น้องครับ มีใบมีหลอดพร้อมนะครับ ผสมเจ้า KF31 พันธุกรรมดีแน่นอนครับพี่น้องครับ เป็นวัวนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับพี่น้องครับ แจกจ่ายลูกนะครับ ได้เด็ดพอสมควรพี่น้อง หลายท่านสายยูทูบอยู่แล้วนะ จะฮู้กันนะครับ งัวตัวนี้ครับพี่น้องครับ แข้งขาดี สีจัดจ้านนะครับพี่น้องครับ สีจัดจ้าน ลำตัวยาว กล้ามเนื้อลึกนะครับ กินหญ้าดีนะครับพี่น้องครับ วัวสาวท้องแรกนะครับ ขุมตาดำนะครับ เป็นวัวโบดนะครับพี่น้องครับ มีสี่เต้านมนะครับ ตัวนี้มีสี่เต้านมนะครับ แข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้องครับ สีแดงดีนะครับ สีแดงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้แดงไม่มีตำหนินะครับ โอ้โห สันหลังดีนะครับพี่น้องครับ เนี่ย ทำแม่บล็อกนะครับพี่น้องครับ บ่ต้องอายไผนะครับ หางยาวเกือบล่างดินนะครับพี่น้องครับ หางเป็นพวงเลยพี่น้อง โอ้โห เด็ดมากๆนะครับ สีแดงดีไม่มีด่างแม้แต่ด่างเดียวนะครับพี่น้องครับ โอ้โห หาได้ยากนะครับ หาตัวจับได้ยากนะครับตัวนี้นะครับ บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับ บวกค่าจัดส่งกิโลละ 15 บาทนะครับพี่น้องครับ นะครับ จับ GPS มาได้เลยนะครับ กิโลละ 15 บาท บวกค่าจัดส่งนะครับ วัวสาวตัวนี้นะครับ ให้เร็วนะครับ ให้เร็วนะครับ ถ้าช้าเนี่ยผมว่าไม่ทันแน่นอนนะครับ เกรดพรีเมียมขนาดนี้นะครับ นะ บ่มีด่างนะครับพี่น้องครับ ไม่มีตำหนินะครับ บ่มีเรื่องขาทกขาถอนนะครับ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ อุดมสมบูรณ์ดีนะครับพี่น้องครับ บราหมันลูกผสมนะครับ ติดหูโบดด้วย เครื่องโบดนะครับ ขุมตาดำดีนะครับ สีแดงแสบตาเลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ดูสันหลังนะครับพี่น้องครับ โอ้โห สวยจริงๆครับตัวนี้ครับ สวยจริงๆนะครับ พี่น้องสนใจครับโทรมาสอบถามครับ 0644867066 นะครับ 0644867066 นะครับบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องครับ เช็คประวัติการส่งจริงได้เลยนะครับพี่น้องครับเช็คประวัติการส่งจริงได้เลยนะครับเมื่อวานก่อนนะครับเราก็ไปส่งที่ อำเภอลำปลายมาศนะครับเมื่อวานเราก็ไปส่งที่ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับพี่น้องสามารถเช็คประวัติได้เลยนะครับโอ้โหดูบั้นท้ายใหญ่ดีครับพี่น้องครับกกหางใหญ่ลำบึกครับพี่น้องครับจิ๋มเขาเริ่มหดตัวแล้วนะครับวัวสาวท้องแรกก็ประมาณนี้นะครับ กกหางใหญ่นะครับลำตัวยาวนะครับกล้ามเนื้อลึกดีนะครับใส่ได้เลยนะครับกินหญ้าเก่งครับพี่น้องครับเลี้ยงง่ายนะครับโอ้โห หาได้ยากครับพี่น้องครับวัวเกรดกินหญ้าเกรดนี้นะครับพี่น้องครับเกรดดีพรีเมียมนะครับ เป็นวัวส่วนสูงสัก140บวกนะครับ140ได้นะครับ โดยประมาณดูบั้นท้ายครับพี่น้องครับโอ้โหลำตัวยาวมากๆนะครับ เอาบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับเปิดราคาใต้คลิปพี่น้องสนใจครับโทรมาสอบถาม 0644867066 นะครับ 0644867066 สำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับ นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายปกก่อนนะครับ สวัสดีครับ